สวัสดีน้องๆม สี่ ทุกคนนะครับ กลับมาพบกับโครงการเทอมนี้พี่แบกเอง โดยสภานักเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมิ วันนี้เรามาพบกันในเรื่องความสำคัญของพระพุทธศาสนานะครับ และจะเป็นความสำคัญของพวกเราทุกคนด้วย เพราะว่าพี่แอบได้ยินมาว่า เรื่องนี้อาจารย์เขาจะออกข้อสอบเยอะนะครับ อ่า มาดูกันเลยความสำคัญของพระพุทธศาสนาเนี่ย พี่จะแบ่งเป็นสามหัวสามหัวข้อนะครับ ก็คือ หนึ่ง พระพุทธศาสนามีทฤษฎีที่เป็นสากล สอง พระพุทธศาสนามีข้อปฏิบัติที่ยึดทางสายกลาง สาม พระพุทธศาสนาเน้นการพัฒนาศรัทธาและปัญญาที่ถูกต้องนะครับ ไปดูกันเรื่องแรก พระพุทธศาสนามีทฤษฎีที่เป็นสากลนะครับ ทฤษฎีที่เป็นสากลของพระพุทธศาสนาคือ <laughs> ลิ้นพี่เริ่มพันแล้วนะ ทฤษฎีที่เป็นสากลของพระพุทธศาสนาก็คือหลักอริยสัจสี่นะครับ ก็คือหลักเหตุผลของสิ่งต่างๆที่เกิดบนโลกใบนี้ เอ่อ น้องๆสังเกตดูไหมครับว่าเวลาเรามีปัญหาหรือมีความทุกข์ใจอะไรเงี้ย เราก็จะหาทางที่จะแก้ปัญหาใช่ไหมครับ พอเราหาทางที่จะแก้ปัญหา เราก็ต้องหาต้นตอของปัญหาที่เราจะแก้ นี่แหละครับ ก็คือหลักของอริยสัจสี่ เดี๋ยวไปดูกันทีละข้อนะครับ ข้อหนึ่ง สอนว่าชีวิตและโลกนี้มีปัญหา นี่คือต้นเหตุของทุกอย่างนะครับ ทุกชีวิตที่เกิดขึ้นมา มันจะต้องมีปัญหาอยู่แล้ว อย่างเช่นการเกิด การเกิดเนี่ยก็คือการเริ่มต้นแห่งปัญหาทุกอย่างนะครับ การแก่ การเจ็บ การตาย ตลอดการดำรงชีวิตของเราเนี่ย ทุกอย่างจะเป็นปัญหาที่เข้ามาในชีวิตของเราเรื่อยๆนะครับ ข้อสองคือสอนว่าปัญหาน่ะมีสาเหตุไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆนะครับ สาเหตุของปัญหาต่างๆอ่ะมันต้องมีอยู่แล้วนะครับ เราถึงจะไปแก้ปัญหาได้ ข้อสาม สอนว่ามนุษย์สามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตนเองนะครับ คือเรารู้ตัวตัวเองอยู่แล้วว่าปัญหาเกิดขึ้นอะไร เราต้องแก้ปัญหาจากภายในใจของตัวเองนะครับ ถ้าเกิดปัญหาไหนที่มันใหญ่มากกว่าที่เราจะไปแก้ เอ่อ แก้ภายนอกด้วยกำลังกายอะไรอย่างนี้ได้ เราต้องแก้ภายในใจตัวเองนะครับ สี่ สอนว่าการแก้ปัญหานั้นน่ะ มันต้องใช้ปัญญาแล้วก็ความภาคเพียรนะครับ คือกระบวนการการแค่แก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สำเร็จโดยเร็ว เอ่อ อย่างที่เราต้องการนะครับ เราต้องใช้ทั้งความพยายามทั้งความวิริยะ แล้วก็ใช้ปัญญาผสมผสานกัน การแก้ปัญหานั้นถึงจะสำเร็จลุล่วงได้นะครับ อ่า น้องๆก็ต้องจดจำนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้ออกข้อสอบเยอะ เน้นกันอีกทีนะ เอ่อ เดี๋ยวย้อนไปหน่อย <coughs> ทางพระพุทธศาสนาเนี่ย หลักอริย <coughs> หลักอริยสัจสี่ มันก็จะมีชื่อของมันอยู่นะครับ เดี๋ยวพี่จดให้ อันนี้คือทุกข์นะครับ อันที่สองคือสมุทัย อันที่สามคือนิโรธ นิโรธ อันที่สี่คือมรรคนะครับ โอ้ย มรรค มรรค เออ นี่คือมรรคนะครับ อ่า ต่อไป พระพุทธศาสนามีข้อปฏิบัติที่ยึดทางสายกลาง หรือในทางคำพระเขาเรียกมัชฌิมาปฏิปทานะครับ เหมือนบทที่แล้วเลยเห็นไหม มัชฌิมาแปลว่ากลาง ก็คือทางสายกลาง มัชฌิมาปฏิปทานี้ก็ได้แก่อริยมรรคมีองค์แปด หรือมรรคแปดนั่นแหละ อืม ข้อแรกนะครับ คือสัมมาทิฏฐิ สัมมาแปลว่าดีนะครับ คำว่าสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิเนี่ยแปลว่าเห็นว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว สัมมาทิฏฐิก็คือ คือการที่เรารับรู้ว่าอันไหนดีอันไหนชั่วนะครับ สอง สัมมาสังกัปปะ เอ่อ ก็คือความคิดที่แบบว่าไม่ไปเบียดเบียนใครนะครับ สาม สัมมาวาจา สัมมาคือดี วาจาคือคำพูดนะครับ ก็คือพูดแต่สิ่งดีๆ ไม่พูดเท็จนะครับ สี่ สัมมากัมมันตะ ก็คือไม่มีการฆ่าสัตว์ ไม่มีการทำร้ายสิ่งมีชีวิตอื่นๆ รวมถึงมนุษย์หรือว่าสิ่งมีชีวิตทุกอย่าง ก็คือเราจะไม่ไปทำร้ายเขา ไม่ใช่แค่การฆ่านะครับ ข้อห้า สัมมาอาชีวะ สัมมาคือดี อาชีวะ เหมือนกับอาชีพอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือประกอบอาชีพที่ดีๆ อาชีพที่สุจริตนะครับ ข้อหก สัมมาวายามะ ก็คือความพยายามที่จะสร้างความดีนะครับ ข้อเจ็ด สัมมาสติ ก็คือมีสติรู้ตัวนะครับ มีสติที่ดีนะครับ ไม่วอกแวกกับสิ่งที่มันไร้สาระนะครับ ข้อแปด สัมมาสมาธิ ก็คือการมีจิตที่แน่วแน่นะครับ มีสมาธิที่ตั้งมั่นที่ดีนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ต่อไป การพัฒนาศรัทธานะครับ ศรัทธาในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย หมายถึงความเชื่อนะครับ ความเชื่อมั่นว่า เอ่อ ความเชื่อมั่นในความดีหรือความเชื่อมั่นในเรื่องสิ่งต่างๆนะครับ แล้วก็ต้องมีเหตุผลในความเชื่อมั่นนั้นด้วยนะครับ เราแบ่งความศรัทธาเป็น เอ่อ สามประการนะครับ ได้แก่ ความศรัทธาในความดีนะครับ ก็คือความเชื่อมั่นในความดีของมนุษย์นั่นแหละ เชื่อว่าความดีของมนุษย์เนี่ยสามารถสร้างขึ้นมาได้ด้วยความเพียรนะครับ ข้อสอง เชื่อมั่นในกฎแห่งการกระทำและผลของการกระทำนั้นนะครับ เราต้องเชื่อว่าเราทำอะไรไปเนี่ยเราก็จะได้ผลของการกระทำนั้นกลับมา ทุกอย่างมีเหตุผลเสมอนะครับ ข้อสาม เชื่อมั่นว่ามนุษย์ต้องรับผิดชอบต่อการกระทำและผลของการกระทำนั้น เมื่อเราเชื่อในสิ่งพวกนี้แล้วอ่ะ เราก็จะระวังตัวใช่ไหมครับว่าเออเรารู้ว่าเราทำแบบนี้ไปแล้ว มันจะเกิดผลไม่ดีกับใครหรือกับตัวเองหรือกับคนอื่นหรือเปล่า เราก็จะระวังตัวไม่ทำในสิ่งที่มันไม่ดีใช่ไหมครับ ต่อไปการพัฒนาปัญญานะครับ คำว่าปัญญาก็คือการที่เรารู้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ย รู้ไปทั่วถึงรู้ไปทะลุปุโปร่งอันนี้คือปัญญานะครับ แบ่งออกเป็นสามลักษณะต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง ปัญญาที่จะรู้จักกับความเสื่อมนะครับ อปายโกศล อปายโกศลนะครับ อปายโกศล สามอันเนี้ยมันจะชื่อคล้ายๆกันนิดนึง อันแรกอปายโกศล อันที่สองอายโกศล อันที่สามอุปายโกศลนะครับ อืม จำกันให้ดีๆอย่าสับสนนะครับ อ่ะมาดูที่อันแรกก่อน อปายโกศลหรือว่าปัญญารู้จักความเสื่อมเนี่ย ก็คือรู้ว่าอะไรคือสาเหตุของความเสื่อมนะครับ รู้ว่าอะไรคือความเสื่อมแล้วก็สาเหตุของมันนะครับ อันที่สองคืออายโกศลหรือปัญญารู้ความเจริญนะครับ ก็คือเราต้องรู้ว่าอะไรคือความดีความเจริญที่แท้จริง แล้วก็รู้ว่าอะไรคือสาเหตุของความดีหรือความเจริญนั้นๆนะครับ สุดท้ายนะครับ ปัญญารู้จักวิธีการละเหตุแห่งความเสื่อม และสร้างเหตุแห่งความเจริญ คืออุปายโกศล คือเราต้องรู้ทั้งสองด้านว่าอะไรคือเหตุของความเสื่อม อะไรคือการสร้างเหตุของความเจริญนะครับ เมื่อเรารู้ทั้งสอง สองด้านแล้ว เราก็จะสามารถ เอ่อ กำจัดความชั่วและสร้างความดีขึ้นมาได้นะครับ อ่า มันเป็นแบบนี้นะครับ จบลงไปแล้วนะครับ เรื่องของ เอ่อ ความสำคัญของพระพุทธศาสนานะครับ พี่ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญกับพวกเราทุกคน จริงๆสำคัญทุกเรื่องแหละ แต่เรื่องนี้อาจารย์เขาบอกผมว่า นี่แอบบอกนะ อย่าไปบอกอาจารย์นะ อาจารย์เขาบอกมาว่า เรื่องนี้อาจารย์เขาจะออกข้อสอบเยอะนะครับ พี่พยายามจะเจาะลึกให้นะครับ เอางี้ทวนกันให้เราจำแม่นๆดีกว่า เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องเอ่อพระพุทธศาสนามีทฤษฎีที่เป็นสากลนะครับ ก็คือเรื่องของอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะครับ สอนให้เรารู้จักเหตุผลนะครับ เรื่องที่สองคือพระพุทธศาสนานะครับ สอนเรื่องทางสายกลางหรือมัชฌิมาปฏิปทานะครับ มันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับมรรคมีองค์แปดนะครับ ก็คือหนทางของการดับทุกข์ทั้งแปดนะครับ เราก็ไปทวนกันมาอีกรอบหนึ่งนะ เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องการพัฒนาศรัทธาและปัญญาที่ถูกต้องนะครับ ก็ก็คือสองเรื่องที่เราเพิ่งจบไปเมื่อกี้นี้นะครับ ถ้าเกิดน้องๆยังไม่เข้าใจนะ น้องๆก็กลับไปทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะครับ หรือลองไปอ่านหนังสือกันดูแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับ เรื่องนี้อาจจะเป็นหลักธรรมที่เอ่อเข้าใจยากนะพี่เข้าใจว่าเอ่อเรื่องไหนที่เป็นหลักธรรมเนี่ยมันก็จะเข้าใจยากสักนิดหนึ่งแต่เราก็พยายามเอ่อทำความเข้าใจในแบบของเรานะครับเอ่อบางทีภาษาของของพระเนี่ยมันก็เข้าใจยากแหละ เราพยายามตีความให้เราเข้าใจ เมื่อเราเข้าใจแล้วเราก็จะจำได้นะครับ แล้วเมื่อเจอในห้องสอบเราก็จะทำได้ แล้วพี่ก็ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีในการสอบกลางภาคในครั้งนี้นะครับ ทำได้ทุกวิชานะครับน้องๆ ถ้าเกิดน้องๆตั้งใจนะครับ คลิปนี้พี่ขอจบเพียงเท่านี้สั้นๆนะครับ คลิปหน้าเราไปเจอกันกับเรื่องพุทธประวัตินะครับ คลิปนี้ขอขอบคุณครับ